สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พรหมสวัสดิ์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวขายบ้านพร้อมที่ดิน นะครับ ซึ่งก็ บ้านเป็นลักษณะทาวน์โฮม นะครับ ซึ่งก็มีพื้นที่นะครับ 27 ตารางวา นะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะครับ รวมแล้ว 70 นะครับ ตารางเมตร นะครับ ก็ราคาเดิมนะครับที่ นะครับตั้งขายครั้งแรก ๆ เลยนะครับ ราคาขาย1,200,000 บาท นะครับ แต่วันนี้นะครับลดราคา นะครับเพราะว่าอยากขายจริงๆนะครับ จากราคา1,200,000 บาทมาเป็น1 ล้าน นะครับ50,000 บาทโอ้ราคานี้น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ต่อไปนะครับ นี่ครับบ้านหลังนี้นี่อยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็มีทางเข้าอย่างชัดเจนนะครับเนี่ยถนนทางเข้าเลยนะครับ เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ซึ่งก็ ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ นะครับ รวมๆแล้วประมาณสัก 7 เมตรนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็น นะครับเป็นลักษณะบ้านทาวน์โฮมนะครับ อย่างสวยอยู่เลยนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่นะครับจอดรถนะครับ ซึ่งก็อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหน้านี้ก็ยังมีพื้นที่นะครับ อาจจะไว้ทำ เกี่ยวกับปลูกพืชนะครับ ปลูกพืช อาจจะมาปลูกหญ้าหรือปลูกพืช นะครับ เพื่อเสริมบรรยากาศนะครับ หรือจะทำเป็นพืชผักสวนครัว นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีนะครับ มีประตูเหล็กอย่างดีเลยนะครับ กลางค่ำกลางคืนก็สามารถปิดได้นะครับหรืออยู่และปลอดภัยนะครับ เนี่ยสามารถขับรถเข้ามาข้างในได้เลยนะครับ มีที่จอดรถอย่างชัดเจนนะครับนี่ครับที่จอดรถ นะครับ จอดรถทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สำหรับด้านหน้านี่ก็จะเป็นนะครับระเบียง นะครับ เป็นระเบียงนั่งเล่นนะครับ ด้านหน้า นะครับ บ้านหลังนี้นี่สวยงามนะครับ เป็นบ้านที่ นะครับสวยงามแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะครับ เป็นบ้านลักษณะทาวน์โฮม นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลในเมือง นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ หรือถ้าบอกไปก็คงจะรู้จักนะครับว่า เป็นบ้านนะครับดองกระเม็ดนะครับ บ้านดองกระเม็ดก็อยู่ในเขตนะอยู่ในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ แล้วก็สถานที่ที่อยู่ใกล้ๆโอ้โหจำนวนมาก นะครับ จะเน้นหนักเรื่องของสถานศึกษานะครับ สถานศึกษานี่จะเป็นจุดศูนย์รวมอยู่ตรงนี้เลยครับ ใกล้ๆกับบ้านหลังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็นการปู พื้นด้วยปาเก้นะครับ ไม้ปาเก้อย่างดีนะครับเนี่ย แล้วก็สีนี่ก็ทาแบบโอ้โหเย็นตาสบายใจเหลือเกิน นะครับเนี่ยสวยปิ๊งเลยนะครับ ราคาเดิมเนี่ยนะครับ จากเจ้าของขายราคาเดิมที่ผมรีวิวมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่1,200,000 บาทนะครับ แต่ตอนนี้เจ้าของบอกว่าอยากขายจริงๆนะครับ จึงบอกให้คุณณัฐพลช่วยมารีวิวให้หน่อยนะครับ อีกรอบหนึ่งเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ <laughs> นะครับจาก1,200,000 บาทนะครับลดเหลือ นะครับ 1,50,000 บาทนะครับ แล้วก็สำหรับค่าภาษีค่าโอนกรรมสิทธิ์นะครับเจ้าของบ้านเป็นผู้ออกเพียงผู้เดียวนะครับหรือพูดกันแบบสั้นๆก็คือฟรีค่าโอนนั่นเองนะครับ โอ้ราคาเนี่ยถือว่า นะครับบีบหัวใจเหลือเกินนะครับถูกมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ราคาถูกแล้วนะครับ เจ้าของอย่างใจดีด้วยนะครับฟรีค่าโอนด้วยอีกต่างหากนะครับเนี่ย เป็นห้องนอนห้องที่1นะครับกว้างขวางใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับปูด้วยกระเบื้อง นะครับขนาดก็12 คูณ 12เลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำ นะครับ เนี่ยห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านเลยนะครับมีสุขภัณฑ์ห้องน้ำนะครับทุกอย่าง นะครับพร้อมสรรพเลยทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูห้องนอนห้องที่2นะครับตรงนี้ นะครับอันนี้ก็กว้างขวางใหญ่โตเหมือนกันนะครับแล้วก็ air condition นะครับ1เครื่องตรงนี้นะครับอันนี้ก็แถมให้นะครับ มาก็สามารถนะครับมานะครับเป็นบ้านเป็นที่พักอาศัยนะครับ มาก็เปิดแอร์เย็นๆนะครับนอนแบบสบายๆตรงนี้นะครับแล้วก็มาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้อง เป็นลักษณะห้องครัวนะครับตรงนี้ มีห้องครัวนะครับอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเชื่อมต่อเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นห้องโถงด้านหน้านะครับตรงนี้ แล้วก็ต่อจากห้องครัวก็จะมาเป็นเนี่ยนะครับ เป็นห้องซักล้างนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ ก็ลงไปข้างล่างนะครับก็จะมีบันไดลงไปนะครับ เราจะมาใส่เกี่ยวกับเครื่องซักผ้า นะครับ เป็นห้องซักล้างตัวนี้ก็ใหญ่โตเหมือนกันนะครับตรงนี้ นะครับเป็นบ้านที่อยู่ในเมืองนะครับอยู่ในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับอยู่ในเขตของบ้านหนองกระเม็ดนะครับ เนี่ย ห้องซักล้างก็มีขนาดใหญ่นะครับ air condition ก็ นะครับก็จะติดตั้งไว้ด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นแอร์ที่ยิงเข้าไปในห้องนอนนะครับตรงนี้ นะครับนี่ก็บันไดลงมานะครับ ห้องซักล้างนะครับ ส่วนรายละเอียดของการเดินทางนะครับ ความใกล้ไกลของสถานที่ที่มีความสำคัญโอ้โหเยอะมาก นะครับเพราะว่าบ้านดอนกระเม็ดนี่เป็นบ้านที่อยู่ในตัวเมืองนะครับอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ บ้านหลังนี้นะครับก็จะมีสถานที่ราชการจำนวนมากนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ลำดับแรกเลยก็จะอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนนะครับเทศบาล2นะครับซึ่งก็จัดการเรียนการสอนนะครับชั้น นะครับตั้งแต่ นะครับชั้น ประถมปีที่1นะครับ จนถึงชั้นประถมปีที่6เลยทีเดียวนะครับตรงนี้ แล้วก็ โรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นโรงเรียนที่ได้มาตรฐานเป็นโรงเรียนของจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับ แล้วก็โรงเรียนสุรวิทยาคาร นะครับซึ่งก็ มาสุรินทร์นี่นะครับถือว่าเป็นสถานศึกษาที่โด่งดังมากนะครับมีคุณภาพนะครับแล้วก็มีลูกหลานมาเรียนกันเยอะมากนะครับ เป็นสถาบันที่นะครับจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ โรงเรียนของจังหวัดนะครับที่ได้มาตรฐานนะครับ ต้องสอบเข้านะครับ ถึงจะได้เรียนนะครับ ตรงนี้ นะครับ โรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์โรงเรียนสุรวิทยาคาร นะครับ แล้วก็โรงเรียนอนุบาลเมืองสุรินทร์โอ้ นะครับเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็โรงเรียนนะครับ โรงเรียนเมืองสุรินทร์ วิทยาลัยเทคนิคนะครับ จังหวัดสุรินทร์โรงนะครับ วิทยาลัยพยาบาล นะครับสุรินทร์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์นะครับ โรงพยาบาลนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นโรงพยาบาลศูนย์เลยนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลนะครับรวมแพทย์นะครับหมออนันต์นะครับเป็นโรงพยาบาล นะครับเอกชนนะครับที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมทองธารินนะครับสำนักงาน นะครับการเลือกตั้งจังหวัดสุรินทร์หรือว่ากกตประจำจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ใกล้ใกล้กับตลาดนะครับรื่นรมจังหวัดสุรินทร์นะครับห้างบิ๊กซีนะครับห้างเทสโก้โลตัสห้างแมคโคร ห้างโรบินสันนะครับ แล้วก็ นะครับเกี่ยวกับ นะครับห้างสรรพสินค้าก็อยู่ใกล้ๆนะครับเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้นี่น่าสนใจมากเลยนะครับ เป็นบ้านที่อยู่ในตัวเมืองนะครับอยู่ในเขตเทศบาล อยู่ที่บ้านหนองกระเม็ดนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลนะครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ราคาขายเดิมเนี่ยนะครับ1,200,000 บาท ลดเหลือ 1,50,000 บาท ฟรีค่าโอนนะครับ มีทางเข้าออกอย่างชัดเจนนะครับ มีไฟฟ้า แล้วก็มีประปา ประปานี่เป็นประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์นะครับ และเอกสารหลักฐานนี่เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ พร้อมโอนได้ทันทีนะครับ สนจิตสนใจก็โทรมานะครับ ที่ผมณัฐพล พรหมสวัสดิ์หมายเลขโทรศัพท์ก็ 099-280-1729 วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านนะครับ ใจดีใจดีนะครับ ติดต่อให้ผมครับณัฐพล พรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว แล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นกระสือกลางในการซื้อขายบ้านหลังนี้ต่อไป สนใจก็โทรมา วันนี้ขอบคุณมากขอกล่าวว่า สวัสดีครับ